สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่งฝรั่งครับ เจอปัญหาครับผม แปลกๆบ่เคยเห็นแบบนี้ เพิ่งสังเกตคือกันครับต้นนี้จักแม่นเป็นหยังครับแบบ บ่เคยเห็น พวกราสแคบพวกหยังก็เจอมาแล้วแต่ว่าต้นนี้ครับผม นี่ เป็นแบบนี้บ่รู้ว่าสาเหตุมาจากอิหยังครับนี่ นี่ครับ กินเปลือกเบิดครับ จนฮอดไอ้ เลยนี่ เห็นเนื้อไหม้เลย เป็นต้นนี้ต้นเดียวครับ ต้นอื่นบ่เป็น แต่ยังสงสัยอยู่ว่า เป็นโรคอิหยัง ทางนี้ก็เป็นครับนี่ ผู้ใดรู้แนะนำได้เลยครับ วิธีป้องกัน แบบใดจั่งใด นี่กำลังเจอเทื่อแรกครับผมแบบนี้ เพิ่งเจอปัญหาแบบนี้ครั้งแรก พวกราสแคบพวกอิหยังไอ้เจอมาเบิดแล้วครับตัวนั้น แก้ปัญหาได้แล้วตัวนั้น แต่ว่าตัวนี้ยังบ่รู้ว่าสิแก้แบบใด ผมก็เดินเบิ่งเบิดแล้วครับ มีต้นเดียวครับที่เป็น ต้นอื่นก็บ่เป็นครับ ต้นอื่นก็ธรรมดาปกติ แต่ว่ามีต้นนั้นเป็น หรือว่าเราอาจจะต้องตัด ถิ้มแล้วปล่อยให้เขางอกมาใหม่บ่หรือจั่งใด อันนี้ก็บ่แน่ใจครับ เพราะว่าเราก็กำลังเฮ็ดฝรั่งปีแรกคือกันนะ ยังบ่มีประสบการณ์ทางนั้นครับ กำลังเจอเทื่อแรกคือกัน เลยบ่รู้จักวิธีแก้ครับ แต่คันสมมุติว่าตายก็บ่เป็นหยังครับเพราะตอนกิ่งไว้แล้วครับผม สำรองไว้แล้วจะขยาย เพิ่มอีก ก็สิลองเบิ่งสิลองตัด ตัดออกเบิ่งให้แตกออกใหม่ ว่าสิ เป็นจั่งใด เวลาเพิ่นแตกยอดใหม่มาสิเป็นคือเก่าบ่ เป็นแต่อยู่ล่างสูงครับข้างล่างบ่เป็นครับ ข้างล่างก็ปกติธรรมดา ลำต้น ลำต้นก็แปลกกว่าหมู่ครับตัวนี้ แต่ว่าออกหน่วยก็บ่เป็นหยังนะครับหน่วยก็ติดธรรมดาปกติแต่ว่าหน่วยบ่ใหญ่ครับผม ก็ได้อยู่ ห้าหน่วยหกหน่วยโลครับตัวนี้ ต้นนี้ เคยเก็บไปสั่งเบิ่งครับ ต้นอื่นมีแต่สี่หน่วยห้าหน่วยโล ต้นนี้ห้าหน่วยหกหน่วยโลครับต้นนี้ ลูกเขาบ่สมบูรณ์แต่ว่ารสชาติปกติครับรสชาติ หวานคือกันธรรมดา หวานกรอบ แต่ว่าหน่วยบ่ใหญ่ครับ ปุ๋ยก็ใส่คือกันส่ำกันเบิดครับอยู่ในสวนนี่ต้นละสองกำมือ ช่วงที่แรกต้นนี้ผมไว้อยู่ แปดหน่วยครับผม แรกๆเลยออกแรกๆเลย อันมาที่สอง มาที่สองนี่ไว้อยู่สิบห้าหน่วยครับ ต้นไม้สิบห้าหน่วยเนี่ยสร้างเบิ่งได้ห้าหน่วยหกหน่วยโลถ้าเบิ่งรอบนี้ครับผม รอบนี้ผมก็ไว้หลายเติบอยู่ รอบนี้ประมาณสิบสี่สิบห้าหน่วยคือเก่าครับ ถ้ามันสิเป็นจั่งใดคือเก่าบ่ แต่ต้นอื่นต้นน้อยๆเอาไว้หน่วยก็ยังใหญ่อยู่เดะครับบ่บ่เป็นคือต้นนี้ครับ ยังข้องใจยังคาใจกับต้นนี้ต้นเดียวครับ ต้นน้อยๆคือต้นทางหน้าต้นนี้นี่ก็ สี่หน่วยห้าหน่วยโลเด้ครับต้นนี้บ่ธรรมดาเดะต้นน้อยๆนี่ เห็นว่าจั่งซี้นี่ ก็บ่ได้คือตัวนั้น ผมก็ยังงงอยู่ สิเป็นเพราะเพิ่นเป็นโรคอันนั้นบ่ น้ำหนักเลยบ่ได้แต่ว่ารสชาติก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากผู้ใดรู้ ผู้ใดมีประสบการณ์ ก็ แชร์บอกกันนะครับผม มือใหม่ครับ บ่รู้ว่าเราจะต้องแก้แบบใด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ